จะมาเก็บถั่วงอกกันนะคะ ถั่วงอกที่เราเพาะไว้ สองคืนสามวันนะคะ ที่เขาเพาะเป็นชั้นคอนโดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บได้เลยนะคะ เก็บได้เลยเนาะ เราก็จะตัดรากนะคะ ระหว่างตะแกรงกับกระสอบนะคะ เห็นไหมคะ ถั่วงอกของเรานะคะ เราก็จะได้ถั่วงอกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดออก ตัดรากออก ระหว่าง ระหว่างตะแกรง ระหว่างตะแกรงกับกระสอบนะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์คมๆตัดรากนะคะ ใช้คัตเตอร์คมๆตัดรากออกอย่างนี้นะคะ ระหว่างตะแกรงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้เลย ตัดราก เราจะไม่ใช้รากนะคะ เราก็จะได้แต่ต้นนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะได้แบบต้นๆออกมาเลยนะคะ เนี่ย จะเป็นต้นๆแบบนี้ออกมาเลยนะคะ เราก็จะมาล้างออกนะคะ ตัวนี้ถั่วงอกนี่เราเพาะ เพาะใส่แต่น้ำเลยนะคะ ถั่วงอกเขากินแต่น้ำนะคะ ไม่มีสารบอแรก ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีสารฟอกขาวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตัดราก ตัดรากเขาออกจาก จากตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขาก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะไม่มีรากเลย มันเป็นถั่วงอกตัดรากนะคะ ไปทำไว้ทานในครัวเรือนนะคะ สามวันสองคืน ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สามวันสองคืนก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไหลรากเลยนะคะ ไหลรากเลย เราก็จะได้มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้างสักสองน้ำ ล้างให้เปลือกถั่วงอกมันออกนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะที่เราเพาะไว้รากมันก็จะอยู่ ที่เราเพาะไว้นี่นะคะ ที่เราตัดรากออกเมื่อกี้ รากมันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ รากอยู่ข้างล่าง อย่างนี้แล้วก็เสร็จไปหนึ่งชั้นค่ะ เสร็จไปหนึ่งชั้น ชั้นที่สอง นี่นะคะ ชั้นที่สองของเรานะคะ ชั้นที่สอง ทำกินในครัวเรือนก็ทำสักสองชั้นสามชั้นก็พอค่ะ ค่อยๆเพาะเอาใหม่แล้วเพาะแล้วค่อยเพาะเอาใหม่ เพราะมันแค่สองคืนสามวัน ถ้าทำขายก็ได้ค่ะ ก็จะเป็น อวบๆแบบนี้เลยนะคะ อวบๆขาวๆแบบนี้เลย เป็นถั่วงอกไร้รากเนาะ ถั่วงอกไร้รากแล้วก็ จะตัดราก นี่ค่ะ เราก็จะตัดรากระหว่างเนี้ย เห็นเปล่าคะ ถั่วงอกอวบๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ตัดเลยค่ะ ใช้คัตเตอร์คมๆตัดนะคะ ใช้คัตเตอร์คมๆตัด ออกแบบนี้เลยนะคะ ตัดราก เราจะเป็นถั่วงอกตัดรากของเรา ขาวๆอวบๆเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งเด็ดรากอีกทีหนึ่งค่ะ เราไม่ต้องมานั่งเด็ดรากเลยนะคะ เนี่ยตะแกรงเราก็เอาไว้ใช้งานได้ต่ออีกค่ะ ตะแกรงเราก็ไว้ใช้งานได้ต่ออีกนะคะ นี่นะคะ เป็นถั่วงอกคอนโดของเรา เราก็จะมาล้าง มาล้างเอา เอาเปลือกมันออกนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาเราก็จะล้างเอาเปลือกเขาออกค่ะ เปลือกเขาเขียวๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเปลือกเขียวๆเราก็จะล้างเอาแต่ เราก็จะล้างเอาแต่ต้นมันนะคะ เราก็จะล้างเอาแต่ต้นมันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วงอก ตัดรากของเราค่ะ